ซะ
เอาดีๆได้อเจ้าเอาดีๆเด้อ เปิดกล้องมาประเทศลุงที่เนาะพี่น้อง ตื่นหยุบ
หยุบเบิดเนาะ
ผู้สีดใส่ฮอดทั้งเทิงดอกมันเจ้าสีดและทั้งเทิง
เทิงสีดละ
ผู้มันล่ามฮอดแถวง่ามัน จะเห็นเยอะในเทิงหัวจ้ะนะ น้ำพ้นหรือน้ำเพีย
น้ำพ้น
<laughs> นึกว่าเพีย ว่าที่ ตาข่อยประดันบ่ เออ <laughs> น้ำพ้นเว้ย โอ้ย
เพียก็มีนะใบก็
อย่ามันดอก ทักทาย FC ทุกท่านทุกคน เอาดีๆได้อเฮ้ยเล็กผ้าหักได้ บ่เป็นหยังตีเนาะสีดอกมันกะ
บ่เป็นหยังดอก เจ้าบ่ได้ถึงขั้นว่าสีลายเด้ แต่สีที่ลายแต่นบอนเพียลายๆนะ
สีดเพีย สีดเพียเพียขึ้นกกมะคง กำนั่นนาสีอันโอโอละล่ะ ว่าสิฉีดเองบ่ขึ้นไม้บ่ได้ เอาลงเอาดีๆได้ลงถ้าลงแบบได้บาน เอาดีๆได้ลงมาพร้อมกระเบื้องได้ <laughs> กอดกระเบื้องลงมาแล้วไง มื้อนี้บ่ได้ไปขุดจิหล่อบ่
ฝนตก
ฝนตกบ่เห็นควายเนาะ
แม่น
จิหล่อนี่คันฝนตกมันสิบ่เห็นควายหลังฝนตกเลยมันสิอ้นขึ้นมา
สบายดีมาพี่น้อง มาสีดเพี้ยให้ป้าเม้ามื้อนี้
เห็นเพิ่นตึงเซิงตึงเซิงเขามาวาน ขายจิหล่อพี่น้องขายจิหล่อ ตัวละบาท ว่างๆเขามาสีดเพียให้ในเด้อ ขึ้นกกใหม่บ่ได้
เดี๋ยวมื้อหน้า
บ่มี มี แต่เท่านั้นแล้ว
ทำได้เขามาส่องมึงอยู่ ถ้ามันยังสิสีดไม้นะ มันอาจสิตายบ่เบิดอยู่ในซ่องมัน
มันก็คือสิไข่แน่เนาะไข่กว่าบ่สีด คันซั่นมันสิตายพี่เนาะคันบ่สีด กกอันหมากหุงมันก็สิหดเขาหดเขา บ่ขยายเลยพวกเป็นดอกมันก็สิบ่เป็นหมากมัน เมาเคยเห็นมันกินหมากเฉียบหมากอันน่ะตายเลย ออก คอยเบิ่งเป็นมันแก่นะ อันนี้มันยังขยายอยู่หมากมันยังสิใหญ่อยู่ เด็กน้อยแหละไปลูบไปคำมันจังซ้ำ เด็กน้อยบีบ <laughs> ของได้นี่ ป้าเม้าขึ้นเทิงเฮือนเพิ่นบ่เห็นป้าเม้าซุมเพิ่นหลังเขามาสี่คนหาคน เอิดแล้วไปเบิ่งว่ะ หมายพักกันเลดโคบโลด ดื้อ โอ้นี่ ผักสไลด์ก็ตายอันนี้หาน หานต้นน้อยๆเหลืองๆนั่น ฮะ ตายหั่นแหละหักบ่จากซีดนี่มันตายไปเลยผักสไลด์ ยาได้เบี้ยในมันหล่นแหละเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ คันบ่หักษาก็บ่ได้กินได้พี่น้องต้องหักษา ปลูกแล้วก็ต้องหักษาดูแลนะทุกอย่าง คันเฮาดูแลบ่ได้แล้วก็ ตาย ผักสไลด์นี่ฮะก็เบิ่ง มื้อน่ะเขียวงามๆมื้อนี่ตายไปละ เออ ว่าสิใส่อันพุยอันนี้อยู่ เบิ่งพุยก่อน ต้องซื้อปุ๋ยเร่งมาใส่เนาะ
ใส่หยังป้อง
เบิ่งมันปุ๋ยมันบ่แม่นปุ๋ยเร่งเนาะอันนี้ปุ๋ยหยังวะ ปุ๋ยผสม
ปุ้ย ปุ้ยมึงกดเบิดหรอบ่
ยังอยู่
มึงกดใส่ก็ได้
มังคุดบ่ ค่อยสิใส่อันน่ะได้
ใส่หอมบ่
ชงกาแฟให้ลุงที ให้ลุงทีดีดตอนกลางเว้น
เดี๋ยวนี้เพิ่นหยุดแล้ว
หยุดแล้วเนาะ เอาหยุดแล้วเราจ้างคนเลี้ยง
บ่ได้จ้างนะ
จ้างหักพักผ่อนแล้วเด้
อย่าจ้าง
เออก็เป็นยามนะเนาะ
บ่
สบายดี สบายดีผู้ลูกทีมผู้ ทีมทั้งขยะผู้ลูก สิไปไสบัดนี่ อีลา อีลาอยู่ไส ใช้ลูกหลายใช้เอาสบายดีก่อน
สบายดีมันจะไปอยู่
เออ น้องบอสกินหยัง
น้ำบอสกินดูหนังนะ
ฮะ เอา อย่านอนพื้นลูกมันเปื้อน เห็ดไปแล้วเจ้า เห็ดไปแล้ว เออบูมเด้ เออบูมอยู่ใช้ ใช้เออบูมน่ะ
ไอ้บูมอยู่นี่
ใช้ปากคือบ่เห็น เอ้ยบูม เอ้ยบูม
สบายดี
ว้าวเว้าแจ้เงี้ยเอ้ยเว้านะเอาใหม่ลูกเอาใหม่ เอาใหม่
สบายดี
เออน่ารักจังเลย ให้เอื้อยแก้ให้บ่ฮะ ให้เอื้อยแก้ให้บ่ แก้ให้
1 2 3
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก ขอบใจเออบูมนะแม่ ขอบใจเอ้ย
Thank you.
เอ้ย
กินแล้วไปอาบน้ำเด้อ
กินแล้วปามน้ำเด้อเอื้อยว่ะ Thank you เฮ็ดนั่นได้อีก โอ้โอ้
สบายดีตอนแรก
โอ้ โอ้ยสมัครโอ้ยหลานซ้ายข่อยเว้าคือเว้านะเอาใหม่เด้อลูก เว้าใหม่เด้อ เว้าใหม่เด้อสบายดียังก่อน
สบายดีเด้อ สบายเด้อ สบาย ดี
สบายดีตอนหยัง
สบาย ดี
ตอนหยังเว้าดังๆลูก เว้าดังๆ
สบายดีตอนแรก
<laughs> <laughs> เว้ากับบ่ท้องโอ้ย เว้ากับบ่ท้อง สบายดีตอนแลงเพราะว่า
อีโกโคนัท
ใช่ลูกมี
Wait.
หมากหยังแน่
นี่
โอ้ หมากหยัง
โคโคนัท
โกโคนัท สบายดีตอนแลง <laughs> ตกได้นั่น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  เห็นได้ก็บอกขากตกนะ ตกนะเฮ้ย ตกนะ สบายดีตอนแลง สบายดีตอนแลงโอ้ยจะยันป้าติแหละลูก ดิคะเนียมบ่เบิ้งมันนอนบ่อันนี้นะ
มันนอน
มันนอนบ่ ตกโต๊ะได้ลูกตกโต๊ะได้ ตก ฝนตกเสาเนี่ย ตกเบิดคืนยันเสายันสวย ตอนเที่ยงส่วงบ่ายมา แดด มาเล่นน้ำลานพี่น้อง มาเล่นน้ำลานมากินข้าวปุ้นน้ำซาวแพง กินแล้วเหียบห้อยละละข้าวปุ้นน้ำยาปลา เฮ้ยเสียงเขียดห้อง คลิปวิดีโอนี้จะหยุดไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอจบไว้สักก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าได้เด้อ พอกันคลิปหน้าเด้อทุกท่านทุกคน โชคดีมีความสุขผู้ที่เขาเบิ่งเขาชม สำบายดี